สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในช่วงเวลาไม่กี่วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราเนี่ยคึกคักสุดๆ มีหลายๆรุ่นเปิดตัวมา เอาเป็นว่าผมเนี่ยทำคลิปไม่ทันกันเลยทีเดียว โดยในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตรุ่นใหม่ของทางค่าย gpx กัน ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าไม่กี่วันมานี้ทาง gpx ก็ได้มีการเปิดตัว New Drone หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ออกมาซึ่งเฉดสีใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโดนใจโดยเฉพาะสีน้ำเงินเนี่ยหลายๆคนชอบกันมากๆนะครับ และหลังจากโดรนเนี่ยเขาก็ไม่รอช้า เพราะว่าทาง gpx เนี่ยได้มีการเปิดตัว GR สองร้อย อาร์ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ โดยใช้ชื่อว่า New Demon GR สองร้อย อาร์ สี่ วาล์ว สองพันยี่สิบสาม Dracosa ทู ต้องบอกเลยว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะครับ แต่ถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยผมคงคิดว่าเขาน่าจะเรียกว่า GR สองร้อย อาร์ Dracosa ทู นะครับ และก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่า GR สองร้อย อาร์ เนี่ยเป็นรถสปอร์ต Full Fairing ล้อ สิบเจ็ด ของทางค่าย gpx ที่ค่อนข้างขายดีมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก และมีการปรับโฉมบ่อยๆนะครับ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็น GR สองร้อย อาร์ ที่อัปเกรดเครื่องยนต์เป็น สี่ วาล์วและโฉมล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์ สี่ วาล์วเหมือนเดิมนะครับ แต่มีการปรับสีสันใหม่ให้ดูดุดันสวยงามและสปอร์ตมากขึ้น โดย สาม เฉดสีใหม่นะครับที่มีการเปิดตัวใน Dracosa ทู เนี่ยได้แก่สีเทานะครับ Racing Grey ปีศาจทรงเสน่ห์สีทันสมัยให้ความโดดเด่นแบบมีสไตล์บนท้องถนน โดยสีนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ เป็นสีที่น่าจะแต่งขึ้นมากๆสีหนึ่งเลย คือจริงๆแล้วเดิมๆเนี่ยมันก็สวยนะ ไม่ต้องไปแต่งก็ยังสวยเลย สีต่อมาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ Daytona Black ปีศาจสุดดุดันในเฉดสีที่ให้อารมณ์ลึกลับ น่าค้นหาเสน่ห์ดึงดูดทุกสายตา สีสุดท้ายเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับ New Drone หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม มันคือสีน้ำเงินนั่นเองครับ โดยใช้ชื่อสีว่า Dracosa Blue ปีศาจสุดสปอร์ตกับสีสันที่ให้อารมณ์ความมันเร้าใจในทุกเส้นทาง โดย สาม สีนี้ก็เรียกได้ว่าสวยกันคนละสไตล์นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์และฟังก์ชันเนี่ยยังไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาก็จัดหนักจัดเต็มมาให้อยู่แล้ว เครื่องยนต์พิกัด สองร้อย ซีซี สี่ วาล์ว เกียร์ หก สปีด ระบบหัวฉีด gpx เอฟ ไอ มาตรฐานอเมริกา ระบายความร้อนด้วยน้ำ โครงสร้างตัวรถเป็นแบบ Trellis Frame หรือว่าโครงถัก ขับเคลื่อนด้วยโซ่ ดี ไอ ดี ขนาด สี่สองแปด แบบมี O-ring วงล้อขอบ สิบเจ็ด รัดด้วยยาง ไอ อาร์ ซี ระบบไฟรอบคัน แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital แอล อี ดี Meter โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down โช้คอัพหลังแบบ Monoshock จาก วาย เอส เอส ปรับ preload ได้ เจ็ด ระดับ ทำงานร่วมกับ Multilink ดิสเบรกหน้าขนาด สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคานั่นเอง โดย New Demon GR สองร้อย อาร์ Dracosa ทู Collection ใหม่นี้นะครับ มากับราคาเปิดตัวแนะนำขายอยู่ที่ แปด หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาเดียวทุกสีเลยนะครับ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์นานถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร ก็ถือว่ารับประกันกันยาวนานพอสมควรเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจ New Demon GR สองร้อย อาร์ สี่ วาล์ว สองพันยี่สิบสาม Dracosa ทู คันนี้ คุณสามารถไปดูตัวจริงได้ที่ศูนย์บริการ gpx ใกล้บ้านนะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านก็ได้นะครับ ลองเข้าไปสัมผัสตัวจริงไปจับจับค่อมๆดูก่อน เผื่อถูกใจก็จะได้จัดมาสักคันนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ